ก็สวัสดีคนดูที่ผ่านทางกันมาด้วยนะครับครับอยู่กับผม TD_ZERO อีกเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปในด้านของ ไอ ดี ทดลองนะครับ ก็เข้ามาสู่ทางด้านวันที่ สามสิบ นะครับ เป็นวันสุดท้ายของการทดลองเนาะก็ครบ สามสิบ วันก็คือ หนึ่ง เดือนกันพอดีอ่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุป ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตัวกาชาหรือว่าทางด้านของรูบี้นะครับ แล้วก็อะไร กบว่ามีกบแดงกบฟ้ากบดำกบอะไรกี่ตัวกันเออเดี๋ยวเราจะมาสรุปคลิปนี้ให้หมดเลยนะครับสำหรับการเล่นหนึ่งเดือนจะได้อะไรบ้างเข้ามาอยู่ในทีมหรือว่าอยู่ในตี้ของเรานะครับอ่ะ โอเคครับ อันดับแรกเรามาดูทางด้านของรูบี้แล้วก็ตัวกาชาก่อนนะครับ เพราะว่าหลักๆเลยที่เจตนาเราจะสะสมเข้ามาเนาะแต่ว่าอันอื่นก็ยิบย่อยไปเดี๋ยวค่อยไปดู โอเคครับ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องรับทางด้านของกล่องกบก่อนนะครับ กล่องกบจะได้รับ ลูกแก้วอีก หนึ่งร้อยแล้วก็ตั๋วกาชาอีกสองใบนะครับ แต่ว่าทางด้านของตั๋วกาชาอยู่ที่ บัฟเฟิลยังไม่ได้รับนะครับ เพราะว่ายังเก็บสะสม จิ๊กซอว์ยังไม่ครบเนาะอืมก็ขาดอีก ไอของ จุติขาดอีกหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ทางด้านของ พี วี พี ขาดอีกห้าใบ แล้วก็ทางของ ดาวเคราะห์เนาะเป็นอีเวนต์ก็ขาดอีกห้าใบอ่ะ เดี๋ยวค่อยมารับกันทีหลังก็จะได้เพิ่มอีกห้าเนาะ โอเคครับสำหรับทางด้านของรูบี้นะครับ ก็จะได้เป็น สองพันสองร้อยเก้าสิบหก รูบี้นะครับสำหรับการเล่นมาหนึ่งเดือน แล้วก็สำหรับของตั๋วกาชานะครับ จะได้มาเพิ่มอีก ไม่ใช่ดิ ก็จะ เท่าไหร่อ่ะ ก็จะรับมาเป็น สามร้อยสิบเจ็ด ตั๋วเนาะเออก็ถือว่าเยอะอยู่ ถ้ารับอีกห้าตั๋วนะก็จะเป็น สามร้อยยี่สิบสอง ใช่ไหมอืมสามร้อยยี่สิบสอง ตั๋วเนาะเออแล้วก็ กบเนาะกบฟ้า กบแดง กบดำ <laughs> แล้วก็กบเก้าดาว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้รับ มากี่ตัวในการเล่นหนึ่งเดือนเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของกบแดงก่อนนะครับอ่า กบแดงเดี๋ยวผมขอ เลือกลีโอนาร์ดธรรมดา เลือกนี่แล้วก็เลือกทั้งหมด เดี๋ยวผมจะ อะไรอ่ะเดี๋ยวดูกบเขียวกันเนาะกบเขียวธรรมดาเนาะแปดดาวอ่ะเดี๋ยวผมขอ ปิดในทางของลีโอนาร์ดกบแดงก่อนนะครับ ว่าจะได้รับกี่ตัว อ่าโอ้กบแดงก็เยอะอยู่นะ ไหนล่ะ ปั๊บปั๊บ เราจะมาสรุปกันทั้งหมดเลยนะครับในระยะเวลาเล่นมาหนึ่งเดือนกัน อ่าก็ถือว่ายาวนานยังไม่มีการสมอะไรเกิดขึ้น ก็จะได้รับทางของกบเขียวเนาะกบเขียวแปดดาวอยู่ที่สิบตัวนะครับสิบตัวอ่า <laughs> ก็ได้มาสิบตัวแล้ว เรามาดูทางของกบแดง แปดดาวเนาะอ่าเดี๋ยว ขอเลือกทั้งหมดแล้วก็ปิด กบเขียวแปดดาว ลีโอนาร์ด วันนี้ผมว่าจะกลับมาสุ่มให้คุณดูดูอยู่นะ ที่ว่าไอ้ตู้มืดน่ะ แต่ว่ามาสุ่มให้ไม่ทัน เพราะว่าติดสอบนะครับ ติดสอบถึงเที่ยง กลับมาดูเอ้าก็ไม่ทันแล้วนี่ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปแก้มือทางด้านของโคโลโบนะโคโลโบก็ยังไงล่ะ ไม่มีคำใบ้คำเบ้ยออกมาเลยเดี๋ยว <laughs> หรือว่าจะมาแบบว่าเซอร์ไพรส์กันอีกเหรอ ใช่ไหม <laughs> หรือว่าจะมาแบบเซอร์ไพรส์เลย <laughs> โอเคครับ กบแดงนะครับ กบแดงแปดดาวเรามาได้อยู่ที่ สิบเก้า ตัวนะครับสำหรับกบแดงในการเล่นตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือน อ่า กบแดงผ่านไป เดี๋ยวต่อไปเป็นกบอะไรล่ะ อืม เดี๋ยวกดลงไข่ กบดำหรือว่าหรือว่ากบฟ้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อน กบฟ้า ขายเลือกทั้งหมด เรามีกบฟ้าอยู่ที่สิบตัวนะครับ เออ เท่ากับ เออ เท่ากับ เท่ากันดิ เท่ากันกับกบเขียวเนาะ สิบตัวเลย โอ้ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่เนาะ เราก็ไม่ได้ทำการ <laughs> อะไรล่ะ ไปสุ่มหาทางด้านของกบเนาะ อืม เราก็จะเก็บทางด้านของตัวกาชาไว้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกบ hyper นะครับ กบสีชมพู กบ hyper กบ hyper filter เอาเดี๋ยวขายเลือกทั้งหมด โอเคครับ สำหรับกบ hyper นะครับ เรามีอยู่ที่เจ็ดตัวนะครับ อืม ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เพราะว่า <laughs> เล่นมาแค่หนึ่งเดือน ได้กบ hyper มาอยู่เจ็ดตัว แสดงว่าทางเกมแจกหนักมากนะ ที่ผ่านมาจากปีใหม่เนาะ ผ่านปีใหม่มาแล้วก็เข้ามกราเนี่ย เออ ก็ถือว่าแจกทางด้านของกบ hyper เยอะอยู่นะ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกบเก้าดาวเนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กี่ตัวหรือว่า <laughs> ไม่ได้ แต่ว่าแน่ๆได้หนึ่งตัวแล้ว เพราะว่าเราไปทำการแลกมาเนาะ เออ กบลีโอนาร์ดเก้าดาว เรามีอยู่สองตัวนะครับ กบแดงของเก้าดาว แล้วก็กบเขียวเก้าดาว เรามีอยู่ที่สองตัวก็ <laughs> ถือว่าเยอะอยู่นะครับสำหรับทางด้านของกบเก้าดาว เพราะว่าบางคนเขาก็พลาดไปเนาะ ก็ไม่ได้ทางด้านของกบเก้าดาว เพราะว่า <laughs> อะไรล่ะ ขี้เกียจเข้ามาเช็คอินตลอด อะไรล่ะ ขี้เกียจเข้ามาอะไรล่ะ ทำภารกิจเนาะ ทำภารกิจหนึ่งวัน บางคนเขาก็ขี้เกียจเขาก็เออไม่เข้ามา เดี๋ยวเราทำพรุ่งนี้ เออ พรุ่งนี้ก็เป็นมะรืนมะรืนไปอีก อืม ก็จะหมดไป หมดเวลาก็จะไม่ได้รับทางของกบเก้าดาวเนาะ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวสุดท้ายนี้เราจะมาดูทางของเรนเจอร์เนาะ เรนเจอร์จะมีอะไรในทีมเราบ้างในการเล่น ผมคิดว่าหลักๆน่าจะเป็นเรื่องของอะไรล่ะ ของตัวจุติเนาะ เป็นหลักเลย เพราะว่าไม่ได้ทำการสุ่มหรือว่าไปหาตัวอื่นมา ยกเว้นจะไปเล่นทางด้านของ stage stage หลักมาเนาะ เออ อ่ากบไม่ใช่ดิต้องเรนเจอร์ โอเคครับเรนเจอร์ก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่าจะมีทางของคัดก็คือทางด้านของตัวจุติแล้วก็ทางของอีลาก็จุติแล้วก็ซอก็จุติมงก็สุ่มได้จากเพชรม่วงจากกิวแล้วก็ทางด้านของผู้จัดการก็เป็นทางด้านของจุติหลุยก็จุติ อ่าสำหรับของเซลลี่ก็ล็อกอินเจ็ดวันของผู้เล่นใหม่เนาะ แล้วก็มีอะไรอีกไหมแล้วก็ซีซี่ก็เป็นของ จุติ อีกเหมือนเดิมแล้วก็ อ่าแฮมมูดก็จุติแล้วก็แฟรงกี้ก็จุติอ่าแล้วก็สำหรับสี่ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวฟรีได้จากของ อ่าอะไรล่ะกิวอ่า โอเคพูดถึงกิวก็ยังเปิดรับอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับกิว TD_ZERO เก้าครับก็ยัง รับคนอยู่เหมือนเดิมตอนนี้มีอยู่ แปดคนแล้วนะครับสำหรับสมาชิก คนนี้ชื่อยังไงไม่รู้เพราะว่า อะไรล่ะถามไปว่ามายังไงเขาก็ตอบว่าโดนเตะออกมาแล้วไปหาแคนใหม่หากิวใหม่ก็ได้มาอยู่กิวผมอ่าสำหรับพี่เขาก็น่าจะเล่นมานานแล้วเนาะสำหรับคนนี้ แล้วก็อีก อะไรนะอีกสามคนไหมอีกสามคนแต่ว่าดูทางด้านของ คนนี้น่าจะเป็นคนคนเดียวกันนะเออ เนี่ยเพราะว่าเป็นทางด้านของอะไรธงชาติของอะไรเนี่ยไม่รู้ อ่านี่ก็จะเป็นทางด้านของ ไอ ดี ป้ายเหลืองเนาะไม่รู้ว่าเข้ามาได้ยังไง ไม่รู้ว่าหลงเข้ามาหรือเปล่าเพราะว่า มีอีกนะครับเนี่ย น่าจะเป็นคนคนเดียวกัน เนี่ย อ่า ผมคิดว่านะ แล้วก็คนสุดท้ายเป็นของใครไม่รู้เพราะว่าไม่มีการแนะนำตัวกัน เข้ามาแต่ว่าน่าจะเป็นของคนไทยนะของ ป้ายเหลืองอันเนี้ยอ่าเนี่ยเป็นของ โอ้โห <laughs> เป็นผู้เล่นเก่ามากเลยนะเนี่ย มีทางด้านของตัวอะไรเนี่ย ของเมดฟีเลน แล้วก็อะไรเนี่ยวีรบุรุษหมู่บ้านสตาร์ค <laughs> อ่าโอเคครับสำหรับการอัปเดตทางด้านของ อืม ไอ ดี ทดลองเนาะหนึ่งเดือนจะได้รับทางด้านของอะไรบ้างก็จะรับของ รูบี้อยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบหก แล้วก็ทางด้านของตัวกาชาก็จะเป็น เอ่อ สามร้อยยี่สิบสอง ตัวเนาะอ่า อ่าก็จะประมาณนี้เนาะถ้าสำหรับทางของกาชาก็ไม่ได้สุ่มเพราะว่า ติดสอบครับ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะมาอัปเดตให้คนดูดู ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ